ปัญหานะครับของการอยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้องแล้วก็พื้นที่ที่มีพลัง นะตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่ง แต่มีพลังแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีไม่ได้หมายความว่าพลังเนี่ยมันจะ ผ่านเข้าไปในบ้าน อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ นะซึ่งในทางฮวงจุ้ยเขาเรียกวิธีการเชื้อเชิญให้พลังเนี่ยผ่านเข้าสู่ในบ้าน
อืม อืมฮึ
สมมุติว่าเรามีพลังที่ดีชัยภูมิผ่านแต่เรากลับหน้ากลับหลังทิศ นะเป็นการหันก้นให้พลัง ไม่หันหน้าให้เรียกว่าเอาด้านหลังไปอ่าแล้วไปเปิดเปิดประตูด้านหลัง
อืมฮึ อืม
เหมือนลักษณะของบ้านจัดสรรโดยทั่วๆไปวิ่งเข้ามาก็มีทั้ง หันหันหลังประกบกัน
นะครับ อ่าฮะ
เอาหลังชนกัน
อ่า
อ่า พวกหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีประตูเนี่ยหันไปในทิศทางเดียวกับถนนที่เข้ามา
ครับ
อีกพวกหนึ่งก็อาจจะอ้อมไปออกหลัง
อืมฮึ
อ่าซึ่งในลักษณะนี้พวกที่หันหน้าไปทางหน้าหมู่บ้านไอ้อย่างนี้เขาเรียกบ้านพระราชา
อืม
นะ
อันนี้ยังไม่ได้ดูทิศยังไม่ได้ดูอะไรนะ
ไม่ต้องดูดูทิศทิศในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงทิศที่หันไปหน้าหมู่บ้าน
อืม ทางเข้าหมู่บ้านใหญ่
ใช่
อืมฮึ
เป็นทิศที่มาของพลัง
และหน้าบ้านเราหันไปทางนั้นก็ถือว่าเป็นบ้านพระราชาแต่ถ้าเข้ามาในหมู่บ้านมันก็จะมีบางบ้านที่ต้องหันหลังให้กับทางเข้า
โดยโดยรวม ครับ ครับ ฮะ
อันนั้นผิด
อันนั้นเขาเรียกบ้านยาจก
อ๋อ
เนี่ยแค่นี้ยังไม่ต้องดูทิศทิศนั่นอีกทีหนึ่ง
ครับ
ถ้าทิศผิดยิ่งไปใหญ่เลย
อืม